ในเมื่อคุณหากินกับเงินทองเงินตราของประชาชนในการที่จะไปรำหน้าฮ้านเต้นหน้าเวทีในคอนเสิร์ตของคุณ คุณก็ควรที่จะออกมาขอโทษ FC แฟนคลับประชาชนทั้งหมดว่าสิ่งที่คุณได้มีการสนับสนุนคนผิดไปนั้นเป็นเรื่องที่ตัวเองเพี้ยนไปนะคะ ขออภัยและต่อไปนี้จะมีจิตสำนึกและจะไม่ ปฏิบัติเช่นนั้นอีกคุณต้องพูดแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นนักร้องเต่างอยหรือนักร้องอีอยากเป็นป้าแตนเนี่ย อันนี้ดร.มัลลิกาพูดตามตรง คุณจะไปทำตัวสนับสนุนคนที่เป็นผู้ต้องหาไม่ได้ และเมื่อคุณสนับสนุนผู้ต้องหาจนถึงขั้นแต่งเพลง หุ้มร่างตัวเองไปแล้ว เมื่อผลมันออกมาเช่นนี้ คุณไม่ต้องรอศาลต่อไป วันนี้คุณต้องมีจิตสำนึก อยู่ในสังคมไทยแล้วออกมาแถลงข่าวขอโทษ และอีพวกมึงก็อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตนฝ้าเต็มหน้ามึงก็ยังจะอยากจะเป็นป้าแตนเหรอฝ้าก็เต็มหน้าขี้ไคลก็เต็มคอ หัวเป็นเหาหรือเปล่ายังไม่รู้เลย และที่สำคัญ พูดออกมาทีไร ปากเต็มไปด้วยนี่เลย เอามึงไม่เห็นไม่เคยเห็นนะ โอ้โห ปากยังเต็มไปด้วยหินปูนยังไม่ได้ขูดเลยพวกมึงก็อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตนหินคูนปากยังไม่ได้ขูดเลยมึงบ้าหรือเปล่า ไอ้พวกนี้ ที่ฉันพูดนี่มึงไม่ต้องเลยนะแต่มึงดราม่ามาเดี๋ยวกูด่าไปถึงชาติหน้าเลยนะจะบอกให้ ไปขอโทษประชาชนไปขอโทษมวลชนลุกขึ้นมาแล้วไปขอโทษซะ ใครก็ตามที่เป็นอีนักแต่งเพลงใครก็ตามที่เป็นอีนักร้องใครก็ตามที่เป็นนี่กูให้แสงแล้วนะดร.มัลลิกาให้แสงแล้วนะ อีเต่างอยก็เหมือนกันอีเต่างอยผมบ๊อบอ่ะ ฮะนักร้องแก่ๆเต่างอยผมบ๊อบอ่ะไปลุกขึ้นมาขอโทษประชาชนคุณไม่ควรที่จะทำให้ประชาชนเนี่ยหลงผิดอย่างนี้ และมวลชนคุณเนี่ยความรู้ความเท่าเทียมความสามารถความอะไรก็ไม่ได้เกินไปจากคุณเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเนี่ยมีความรู้เท่านั้นแล้วคุณไม่รู้แยกผิดแยกถูกคุณไม่รู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำคุณไม่รู้กาลเทศะดังนั้นคุณก็ต้องออกมาสักกะคารวะไหว้สาซะ ไม่ใช่ไปตีเต่างอยเต่างอยเต่างอยอยู่อย่างนั้น เข้าใจป่ะ ปวดหัวจริงๆเลยไปบอกไม่รู้กี่รอบแล้วยังไม่ออกมาอีกยังไม่ออกมาใช่ไหม นักร้องทุกคนใครทุกคนที่ออกมาแล้วไป support และไอ้พวกดารานักแสดงขี้หมาหมกอะไรทั้งหลายไอ้คนที่ยังไม่ได้กลับตัวกลับใจอ่ะนะต้องออกมาแล้วขอโทษประชาชนซะไม่ใช่ปล่อยให้ประชาชนยังเชื่อคุณอยู่อย่างนี้ประชาชนจำนวนหนึ่งเนี่ยไม่มีทางเชื่อคุณอยู่แล้วแต่ประชาชนอีกจำนวนหนึ่งมันนึกว่ามึงเป็นนางเอกพระเอกไงเข้าใจป่ะประชาชนอีกจำนวนหนึ่ง มันก็เชื่อพญานาคประชาชนอีกจำนวนหนึ่งมันเชื่อเต่า เต่าไงเต่างอยไงมันเชื่อเต่างอย